เรื่องลึกลับ EP นี้ขอนำเสนอ ประวัติของนิโคลัส เฟลมเมล และศิลาอาถรรพ์ของเขา ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆ ได้ที่เรื่องลึกลับ Channel เรื่องลึกลับ EP นี้ขอพาทุกท่านเข้าสู่ปมประวัติศาสตร์ในยุคสมัยกลาง ซึ่งในสมัยนี้เป็นช่วงที่โลกเรากำลังเดินทางเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรือง ทางวิทยาการที่หลากหลาย และหนึ่งในวิชาการที่นับว่าเป็นที่นิยมกล่าวขวัญมากที่สุดในสมัยนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของนักเล่นแร่แปรธาตุ การเล่นแร่แปรธาตุก็คงคล้ายกับนักเคมีในยุคปัจจุบัน ซึ่งนักเคมีผู้ที่ทำการทดลองค้นคว้านู่นนี่นั่น เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ และนักเล่นแร่แปรธาตุก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันในยุคสมัยนั้น ต่างกันเพียงพวกเขายังไม่มีความรู้เรื่องเคมีเข้าขั้นลึกซึ้งแจ่มแจ้งเหมือนอย่างในยุคปัจจุบัน ทำให้นักคิดพวกนี้ดูเหมือนจะเป็นผู้วิเศษไกลๆ มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ เพราะอันที่จริงก็มีทั้งผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ หรือพวกที่เป็นพวกกำมะลอ นักต้มตุ๋น ปะปนอยู่มากมายเลยทีเดียว และจุดหมายของนักเล่นแร่แปรธาตุในยุคกลาง ก็ดูจะแตกต่างจากนักเคมีในปัจจุบันอยู่โขเชียว เพราะเป้าหมายของพวกเขาไม่ได้ทำการทดลองค้นคว้าเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ หากแต่เป้าหมายของพวกเขาก็คือทองคำหรือแร่ที่มีราคาที่สามารถทำขึ้นมาเองได้ โดยไม่ต้องไปขุดให้เสียแรงเปล่า ทว่าในการทำทองคำหรือการสร้างสิ่งอื่นใดขึ้นมา นักเล่นแร่แปรธาตุเชื่อเหลือเกินว่าจะต้องใช้สสารสำคัญชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาล้วนใฝ่ฝันที่จะพบเจอ นั่นก็คือสสารวิเศษ หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามว่าหินนักปราชญ์หรือ Philosopher's Stone สสารที่ว่านี้จะสามารถแปรธาตุธรรมดา อย่างเช่น ตะกั่วให้กลายเป็นทองคำ และสามารถคงความเป็นอมตะให้แก่ผู้เป็นเจ้าของได้ พวกเขาเชื่อว่าการทดลองค้นคว้าถึงอะไรก็ตามในสภาวะนุ่มนิ่ม หรือทำนองที่เข้ากันได้กับธรรมชาติ ก็อาจจะทำให้ค้นพบหินนักปราชญ์เข้าสักวัน และเพื่อรักษาความลับนี้ นักเล่นแร่แปรธาตุทั้งหลาย ก็จะจดสูตรบันทึกเอาไว้ด้วยภาษาที่กำกวม ทั้งเป็นคำอุปมาและสัญลักษณ์ จนคนภายนอกวงการไม่อาจเข้าใจสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ได้ ความลับนี้ถูกเก็บรักษากันสุดฤทธิ์ไม่มีใครเคยค้นพบความลับของหินนักปราชญ์เลย ยกเว้นแต่เพียงรายเดียวที่เฉียดเข้าไปใกล้ที่สุด และเขาก็คือนิโคลัส เฟลมเมล ผู้ที่นำหินที่ว่ามาจัดแสดงในปีคริสตศักราช 1382 ซึ่งผลงานของเขาปัจจุบันได้ถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติณกรุงปารีส เฟลมเมลอ้างว่าเขาใช้มันแปลตะกั่วให้กลายเป็นแร่เงิน และแปลงปลอดให้กลายเป็นทองคำ และในส่วนต่อไปเรื่องลึกลับจะเล่าถึงประวัติของนิโคลัส เฟลมเมล นิโคลัส เฟลมเมล เกิดราวๆปีคริสตศักราช 1330 ณ เมืองปลอนตัวทางเหนือของปารีส นิโคลัส เฟลมเมล หาเลี้ยงชีพในชุมชนขนาดจ้อย ใกล้ๆกับโบสถ์เล็กๆแห่งหนึ่ง เขาสอนชนชั้นผู้ดีให้เซ็นชื่อของตนเองได้ เฟลมเมลยังรุ่งเรืองด้วยธุรกิจผลิตเอกสารเขียนมือ และหนังสืออุทิศให้แก่ศาสนา คืนหนึ่ง เฟลมเมลหลับและฝันแปลกๆว่า เขาเห็นเทวดาองค์หนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้า ในมือของเทวดารูปหล่อมีหนังสือเล่มทอง เขาผู้นั้นยื่นหนังสือให้ และบอกกับนิโคลัส เฟลมเมลว่า ให้อ่านหนังสือนี้เสีย แต่พอเขาเอื้อมมือไปรับ ภาพนั้นก็มลายหายไป ความฝันของนิโคลัส เฟลมเมลเป็นเสมือนการบอกเหตุล่วงหน้า ในปีคริสตศักราช 1357 เฟลมเมลได้รับหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเขาจำได้แม่นว่า หน้าตาของสมุดเล่มนี้มีลักษณะเดียวกับที่เขาเห็นในความฝัน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือโบราณที่ถูกเรียกว่า หนังสือของอับราฮัมชาวยิว หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า The Book of Abraham the Jew และเมื่อเปิดดูเนื้อหา แฟมเมลก็รู้ได้ทันทีว่ามันบรรจุสูตรสำหรับแปลโลหะ แต่เขาอ่านสัญลักษณ์แปลกๆนั้นไม่ออก แถมหนังสือเล่มนั้นก็ยังเขียนคำสาปแช่งคนที่อ่านเอาไว้อีกด้วย แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับนักบวชและอารักษ์ ตัวแฟมเมลเองก็ถือว่าตัวเองเป็นอารักษ์ จึงรู้สึกปลอดภัยที่จะอ่านเล่มนี้ เขาเที่ยวขอความช่วยเหลือจากนักเล่นแร่แปรธาตุคนอื่นๆ ให้ช่วยไขปริศนาให้ แต่ทว่าก็เปล่าประโยชน์ ไม่มีใครเลยที่รู้จักภาษาในหนังสือเล่มนี้ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปราวๆปีคริสตศักราช 1378 นิโคลัส เฟลมเมลก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าความหวังอันลิบหลีน่าจะอยู่ที่เขาต้องหาชายชาวยิวสักคนหนึ่งที่จะสามารถเข้าใจภาษาในหนังสือนี้ได้ แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะชาวยิวจะถูกกดขี่และส่วนใหญ่ก็ถูกขับไล่ผลักดันให้ออกจากฝรั่งเศสไปเสียหมด อย่างไรก็ตาม ที่สุดแล้วเขาก็ได้พบกับชาวยิวเป็นชราผู้หนึ่งที่เปลี่ยนศาสนาแล้ว เขาชื่อว่าแม็กกองเซ เขาคนนั้นเมื่อได้เห็นหนังสือก็มีความรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจขึ้นมาทีเดียว และเมื่อตรวจสอบดูสำเนาที่แฟมเมลคัดลอกเอาไว้ ก็ออกปากเลยว่าเป็นหนังสือสูญหาย ที่เรียกว่าหนังสือแห่งคาบาลา หนังสือนักปราชญ์ทางศาสนาที่มีพื้นฐานมาจากบันทึกโบราณ และได้รับการพัฒนาโดยพวกแบไล พวกเขาเริ่มอธิบายสัญลักษณ์ลึกลับในนั้น แต่ก่อนที่งานแปลความจะสำเร็จ ชาวยิวชราก็เกิดป่วยกระทันหันแล้วก็ตายลงเสียก่อน กระนั้นแฟมเมลก็ยังนับว่ามีความโชคดีอยู่บ้าง ที่เขาได้เรียนรู้ภาษายิวมากพอสมควร ที่จะปลุกปล้ำกับความลับของหินนักปราชญ์ในหนังสือวิเศษเล่มนั้น 3 ปีต่อมาในวันที่ 17 เดือนมกราคม ปีคริสตศักราช 1382 เขาสามารถสร้างสสารที่เรียกว่าน้ำอมฤตขาว และเมื่อผสมน้ำนี้ลงไปในตะกั่วหลอมเหลว ก็ปรากฏว่ามันสามารถแปรเปลี่ยนให้ตะกั่วกลายเป็นเงินบริสุทธิ์ และ 3 เดือนต่อมา แฟมเมลก็ได้จัดทำน้ำอมฤตสีแดงขึ้น ซึ่งเมื่อผสมสิ่งนี้เข้ากับปลอด ผลปรากฏว่ามันกลายเป็นทองคำ และแฟมเมลก็ได้ทำการแปลธาตุหลายครั้ง จนได้ทองคำจำนวนมาก และมันก็มากพอที่จะสร้างโรงพยาบาลได้ถึง 14 แห่ง สร้างโบสถ์ได้ 3 หลัง ทั้งยังส่งไปถวายแก่โบสถ์อื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งสิ้น 7 แห่ง เขาจัดตั้งมูลนิธิช่วยเหลืออีกมากมาย นิโคลัส แฟมเมลกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง ไม่เพียงแค่เป็นนักเคมี แต่เขากลายเป็นคนใจบุญ และผู้ที่เต็มไปด้วยความศรัทธา เมื่อนิโคลัส แฟมเมลเสียชีวิตในปีคริสตศักราช 1417 ณ เวลานั้น ทั้งบ้านและสุสานของเขาก็ถูกผู้คนปล้นและลือขุยกระจุยกระจาย เพื่อมองหาหินนักปราชญ์เป็นการใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครเลยที่พบเจอหินนั้น ไม่มีใครรู้ว่านิโคลัส เฟลมเมลค้นพบอะไรกันแน่ สิ่งเดียวที่ประจักษ์แก่ผู้คนก็คือ เขาทำเงินทำทองคำ ทำในสิ่งที่คนก่อนหน้าและผู้คนที่ตามหลังมาไม่สามารถทำได้ แต่ถึงกระนั้น แม้จะมีการอ้างสรรพคุณวิเศษของหินนักปราชญ์ที่บอกว่ามันสามารถทำให้ผู้ครอบครองเป็นอมตะได้ แต่นิโคลัส เฟลมเมลก็เสียชีวิตอยู่ดี ถึงอย่างไรก็ตาม ในปีคริสตศักราช 1761 มีคนอ้างว่าเห็นนิโคลัส เฟลมเมลไกลๆ กำลังยืนดูโอเปร่าในกรุงปารีสอย่างมีความสุข และทุกคนก็พากันไปขุดหลุมฝังร่างนิโคลัส เฟลมเมล ซึ่งปรากฏว่าร่างของเขาก็ได้หายไปแล้ว เพราะโบสถ์ที่เขาได้ฝังร่างเอาไว้ได้ถูกทำลายไป แต่ทว่าหินที่ถูกปักเอาไว้เหนือหลุมศพยังคงถูกเก็บรักษาเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติณกรุงปารีส มีบันทึกจากห้องสมุดแห่งชาติได้แสดงให้เห็นว่านิโคลัส เฟลมเมลได้จัดทำเงินบริจาคในสกุลเงินของตัวเองเอาไว้ และธุรกิจที่เขาทิ้งเอาไว้ก็ทำเงินจำนวนมากพอให้แก่องค์กรเหล่านั้น แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือของอับราฮัมชาวยิว ซึ่งเผยความลับแก่นิโคลัส เฟลมเมลเล่า คำตอบก็คือเขาได้ให้หนังสือเป็นมรดกแก่หลานชาย และราวๆอีก 200 ปีต่อมา มันก็ตกไปอยู่ในความครอบครองของริเชลิว พระสงฆ์ชาวฝรั่งเศส ผู้ซึ่งไม่มีความสามารถในการอ่านหนังสือภาษายิว หรือว่าแปลสัญลักษณ์ลับออกได้ ไม่นานหลังจากที่พระสงฆ์ผู้นี้เสียชีวิตลง หนังสือก็อันตรธานหายไป สำหรับการแปรธาตุ นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่รู้ว่าไม่มีทางที่ตะกั่วจะกลายเป็นเงินได้ หรือว่าปรอทจะกลายเป็นทองคำไปได้ เพราะสมัยนั้นขาดเครื่องเร่งอนุภาพและเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่าพวกเขาไม่มีทางรู้หนทางที่แฟมเมลจะทำได้จนสำเร็จ หากคิดตามความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น ตัวแฟมเมลเองก็ดูจะน่าเชื่อว่าเขาไปได้ถึงจุดหมายที่ต้องการแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม บางทีชื่อเสียงความยิ่งใหญ่ของเฟลมเมลอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขาเล่นแร่แปรธาตุธรรมดาธรรมดาธาตุหนึ่งจนกลายเป็นทองคำ แต่นักวิจารณ์ได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่านิโคลัส เฟลมเมลอาจจะเป็นนักต้มตุ๋นที่มีความสามารถถึงขั้นเชี่ยวชาญในการโน้มน้าวให้เกิดความเชื่อมั่นว่าเขาสามารถทำมันได้ประสบความสำเร็จในขณะที่คนอื่นล้มเหลว โดยเฉพาะชื่อเสียงที่ไม่มีวันดับว่าเขาเป็นผู้ค้นพบเพียงคนเดียวที่สามารถสร้างหินนักปราชญ์ในตำนานได้สำเร็จ และในตอนสุดท้ายเรื่องลึกลับจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังถึงหินนักปราชญ์หรือที่เรารู้จักกันในนามของศิลาอาถรรพ์ ตามปกติในศาสนาพุทธหรือฮินดูเราจะเทียบหินนักปราชญ์หรือว่าศิลาอาถรรพ์กับจินดามณี และแสดงให้เห็นว่านักปราชญ์ในโลกโบราณรู้จักสสารชนิดนี้เข้าขั้นที่เรียกว่าลึกซึ้งเลยทีเดียว กล่าวกันว่าสสารประเภทนี้สามารถเปลี่ยนธาตุโลหะต่างๆให้กลายเป็นทองคำหรือเงินได้ในพริบตาเดียว และยังรักษาความเจ็บป่วยหรือทำน้ำอมฤตกระชากวัยได้อีกด้วย หรือยังใช้ต่อชีวิตคนที่กินสสารชนิดนี้เข้าไป เพื่อเพิ่มความยืดยาวของชีวิตต่อไปอีก และยังสรรพคุณในแนววิเศษอีกมากมาย ว่ากันว่าหินนักปราชญ์เป็นสิ่งที่แสวงหากันมากที่สุดในการเล่นแร่แปรธาตุในภาคตะวันตก เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ใจกลางของการเล่นแร่แปรธาตุ หินนักปราชญ์มีทั้งหมด2อย่าง ทำด้วยวิธีเดียวกันให้ได้สสารที่เป็นสีขาวสำหรับเปลี่ยนโลหะพื้นๆให้กลายเป็นแร่เงิน และสีแดงสำหรับเปลี่ยนโลหะพื้นๆให้กลายเป็นแร่ทองคำ ซึ่งฟังดูแล้วเจ้าหินนักปราชญ์ที่ว่าทำท่าเหมือนไม่ใช่หินแต่เหมือนจะเป็นของเหลวมากกว่า เป็นของเหลวที่ถูกเรียกว่าหิน แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ไม่ว่าใครจะค้นหามานานเท่าไหร่เป็นร้อยเป็นพันปี ก็ยังไม่มีใครเคยเจอหินนักปราชญ์ชนิดนี้ หรือหินจินดามณีที่ว่าเลย จบไปแล้วกับเรื่องราวของนิโคลัส เฟลมเมล และศิลาอาถรรพ์ หากใครชอบฟังเรื่องลึกลับ เรื่องสยองขวัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่เรื่องลึกลับ Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากหนังสือปริศนาประวัติศาสตร์โลกโดยคุณคอสมอส